ระบบไฟจุดระเบิดวันนี้ครับ ของมาเฮียนฮู้แค่สามเส้นก็คือ
อ๋อ
นี่
อ๋อหนึ่ง อันนี้เนี่ยเนาะ
แดงกับแดง
วางไฟออกเขี้ยวหน่อย
อ่ะไอ้ที่เสียวอ่ะ
เสียบไปเลยมันได้ยินเดี๋ยว
อ๋อแล้วอันนี้
โอเคน้ำเงิน
น้ำเงิน
น้ำเงินเข้าน้ำเงิน
เนี่ยแค่เนี้ย ลงไปเล่นอ่ะ แค่เนี้ยเดี๋ยวก่อน
เสียบไปเลย วันนี้แค่สามสายนี่ก่อนไหมครับ โอเค บาชัดเฮ้ยบาชัดเฮ้ย
โอเคจบ
เนี่ยนี่เนาะ
โอเคอาจารย์ วันนี้สาย
อย่างนี้ไม่น่ะวะ
ให้มันสัมผัสกันเนาะ
เออมันจะไปช็อตกันไงเอาไปจีนเลยเออ
อ๋อโอเค วันนี้หัวระบบแค่นี้ก่อนครับ
เปิดอูได้3 วันปิด
ล้อแม่เหล็กเนาะปั่นไฟจากสายแดงนี่มาเข้า CDI แล้วก็สายน้ำเงินกระแสต่ำ 0.2 25 เนาะ 0.25 เพื่อที่มาเปิด ระบบเพื่อที่จะเปิดระบบยิง สัญญาณจาก CDI ไปเข้าคอย ถึงจะครบวงจรนะครับ สามสายนี้บะเกี่ยววันนี้เถอะ จะเป็นเกี่ยวกับระบบไฟ อันนี้บะเกี่ยวครับนี่เป็นสายกาว
ที่บอกว่าเดี๋ยวนี้คือว่า CDI ของอาจารย์
โอเคครับ สังเกตง่ายๆแดงเข้าแดงเขียวเข้าเขียวน้ำเงินเข้าน้ำเงินเนาะ และห้ามให้มันจีกันนะพี่ ถ้าจีกันมันจะบ่ครบวงจร
ที่ก็คือว่าปฏิทินอ่ะ
มันจะบติดเพราะมันจะลัดวงจร เพราะนั้นให้มันติดกัน วันนี้แค่นี้มั้ยมี